สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีชาวราศีพฤษภค่ะ ลัคนาราศีพฤษภค่ะ ตามด้วยไพ่ยิปซี ตามด้วยไพ่ป๊อกนะคะ 3 อย่างนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นประทุมเกณฑ์นะคะ ช่วงนี้เป็นประทุมเกณฑ์ มีความสะดวกสบายในชีวิตมนค่ะ ตั้งแต่วันที่ 5 กันยาไป มีปัญหาอะไรบ้าง มีปัญหาอะไรบางอย่าง เป็นราชาโชค ราชาโชคด้วยแล้วมีอาการผะอืดผะอมนะคะ มีอาการผะอืดผะอมค่ะ ไม่ได้สมกับความอยาก วันที่ 15 กันยา ห้ามพูดจาเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ห้ามติดต่อสัญญาเกี่ยวกับการเงินนะคะ วันที่ 15 กันยา วันเดียวนะคะ วันเดียว ไม่สำเร็จค่ะ ถ้าไปพูดวันนั้นวันที่ 15 กันยาจะไม่สำเร็จนะคะ อุปสรรคค่ะ ในเรื่องการเงิน ดาวการงานเดินผิด ดาวเดินผิดปกติ อ๋อ การเงินนี่เป็นดาวเดินผิดปกตินะคะ วันที่ 14 วันที่ 24 ขออภัย วันที่ 24 จะมีโชคลาภช่วงนั้น เป็นเพชรพลอย วันที่ 24 จะมีโชคลาภเป็นเพชรพลอยนะคะ การเงิน การงาน การเงิน ดาวการเงินถอยหลังนะ ถอยหน้าถอยหลังช่วงนี้ 24 ไปแล้วจะได้ลาภนะ เป็นเพชรพลอยนะ เรื่องคู่จะได้คู่ที่จะได้คู่ใหม่นะ เรื่องคู่ก็คือจะได้คู่ใหม่นะคะ วันที่ 29 ดีช่วงนั้น การงานของชาวราศีพฤษภ เจ้าเรือนการงานต้องเหนื่อยถึงจะได้เงินนะคะ ต้องทำงานลับๆด้วยนะ อย่าเปิดเผยการเงิน <laughs> อย่าเปิดเผยการเงินนะ การงานการเงินเรื่องคู่ การเงินก็ดีอยู่นะ แต่ว่ายังเดินผิดปกติอยู่นะ การเงิน การงานก็โอเคอยู่นะ เหนื่อยแต่ได้เงินนะคะ ต้องทำงาน แต่ทำงานลับๆจะได้เงินนะคะ ทำงานลับๆ ช่วงนี้ชาวราศีพฤษภเป็นปฐมเกณฑ์นะ มีความสะดวกสบายในชีวิต มนตั้งแต่วันที่5กันยา มีปัญหาอะไรบางอย่างเป็นราชาโชคเลยนะ แต่มีเกณฑ์ผะอืดผะอมอยู่นะ ไม่ได้สะดวกสบาย ไม่ เดี๋ยวนะผะอืดผะอมไม่ได้ สมกับความยาก อยากไม่ใช่ยากอยากนะคะ <laughs> วันที่15กันยาห้ามพูดจาเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะติดต่อเรื่องการเงินวันที่15นะคะ วันอื่นได้หมดแต่ยกเว้นวันที่15นะคะ อุปสรรคในเรื่องการเงิน ดาวเดินผิดปกติวันที่24จะมีโชคลาภเป็นเพชรเป็นพลอยนะ ชาวราศีพฤษภ ตั้งแต่วันที่24ไปจะมีโชคลาภเป็นเพชรพลอยนะ บอกไปแล้วนะวันที่7 7อ <laughs> อกไปแล้วเนาะ8 7 4 7 4 8นะคะการงานการเงิน การเงินก็ต้องเหนื่อยนิดนึงนะถึงจะได้เงิน การงานเจ้าเรือนการงาน การงานก็ต้องเหนื่อยอีกนะจะได้เงินแต่ต้องเป็นงานทำงานลับๆอย่าได้เปิดเผยนะเรื่องการเงินก็เหมือนกัน ช่วงนี้ลับๆก่อนไม่เปิดเผยนะคะ ต่อไปมาดูไพ่ยิปซีนะคะ ไพ่ยิปซีของชาวราศีพฤษภ ยิปซีของชาวราศีพฤษภไม่รู้ได้ยินชัดเจนหรือเปล่าเนาะ การงานของชาวราศีพฤษภค่ะการงานของชาวราศีพฤษภนะ การงานของชาวราศีพฤษภ การงานขอเพิ่มเติมอีก2ใบก็สะดวกสบายอยู่นะ งานจะมีเกณฑ์ติดต่อมีจ็อบใหม่งานใหม่นะ จะมีติดต่อมา การงานจะมีคนมาติดต่อเรื่องการงานนะคะ มี The Devil เลยงานแบบลับๆงานแบบไม่เปิดเผย งานแบบว่า เล่นหวยเล่นหุ้นนี่ก็ลับๆเหมือนกันนะ หวยกับหุ้นนี่ก็ลับๆเหมือนกันนะ คะ หวยกับหุ้นนี่ก็ลับๆเหมือนกันต่อไปการเงินค่ะ การเงินมีคนโทรมา การเงินนี่ไงการเงินแต่ได้เงินนะคะ การเงินคุณจะได้เงินนะแต่เหนื่อยนิดนึงนะ การเงินได้เงินได้ลาภลอยด้วย แต่คุณจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ ได้เงินแต่เหน็ดเหนื่อยและเครียดด้วย การเงินมีเกณฑ์จะได้ค่ะ แต่ว่าเหนื่อยนิดนึง เหน็ดเหนื่อยกับเรื่องการเงิน แต่ได้ลาภลอยอยู่นะ มีโชค มีราชาโชคนะ แต่เหน็ดเหนื่อยนะ ราชาโชคนะ การเงินของคุณ แต่ก็จะเหน็ดเหนื่อยนะคะ ต่อไปเรื่องความรัก ความรักของคุณเป็นอย่างไรชาวพฤษภ ความรักของคุณ ว้าว ความรักก็ดีนะ ความรักก็ดีได้คู่ใหม่งานใหม่ อาจจะได้คู่สูงอายุไหมคะเนี่ย แก่กว่า5 ปีถึง10 ปี อาจจะคู่อาจจะเป็นสวหน่อยนะ คู่ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง คู่ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ขัดแย้งนิดๆหน่อยๆเรื่องการงานนะ แต่จะได้คู่ใหม่งานใหม่ได้คู่ใหม่นะ จะได้คู่ใหม่นะ คู่อาจจะสูงอายุกว่า แต่ก็มีเงิน ได้เงิน ได้เพชรได้พลอยนี่ไง ได้เพชรได้พลอย ต่อไปเรื่องโชคลาภของคุณเนาะ โชคลาภของคุณนะ โชคลาภค่ะ โชคลาภมักจะมาจากในฝันนะ ฝันดีนะ หรือจากผู้ใหญ่ให้มา ผู้ใหญ่ให้มา หรือจากเซนส์จากฝันค่ะ คนไหนที่มีเซนส์นึกอะไรก็จะไม่พลาด โชคลาภ มีเดอะซัน มีเรื่องการงาน จะมีชื่อเสียงและก็การงานด้วยนะคะ มีชื่อเสียงและหน้าที่การงานด้วย โชคลาภดี มาจากในฝันนะคะ อาจจะในฝันอาจจะมีใครบางคนมาบอกเลขในฝัน แล้วก็ หรือก็มีลางสังหรณ์เกิดขึ้นก็ได้นะคะ สำหรับคนที่มีประเด็นล่ะคะ คนที่มีประเด็น ประเด็นหมายถึงทะเลาะกันนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง เครียด เครียดกับญาติมิตรสหาย โอ้ มีไพ่ทะเลาะกันด้วย คนที่มีประเด็นนะ แต่ถ้าไม่มีประเด็นไม่ทะเลาะกันก็ไม่ต้องเดือดร้อนนะคะ คนที่มีประเด็นทะเลาะกันรุนแรง เกี่ยวกับญาติมิตรสหายนะ คนที่ทะเลาะกันช่วงนี้นะ เกี่ยวกับญาติมิตรสหายของคุณนะ ญาติฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายทางเขาหรือทางเรานะคะ คนที่มีประเด็นนะ มีไพ่เดทด้วย เกี่ยวกับญาติมิตรสหายมายุ่งกับเราทุกเรื่องเลยนะคะ และคุณก็ไปช่วยเหลือเขาไปยุ่งกับเขาตลอดเหมือนกัน อีกฝ่ายหนึ่งไม่ค่อยพอใจ อาจจะทางฝ่ายผู้หญิงหรือฝ่ายผู้ชายไม่ชอบเท่าไหร่นะคะ มีการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกัน มีไพ่เดทเกิดขึ้นนะ ระวังทะเลาะกันรุนแรง แล้วก็ต่างคนต่างไปนะเนี่ย มี The Chariot แหละมีเกณฑ์เดินทางเลยนะเนี่ย นะคะ มีเกณฑ์เดินทางด้วย แล้วคนที่กำลังแอบชอบกันอยู่ล่ะคะ คนที่กำลังแอบชอบกันอยู่นะ เป็นอย่างไรบ้าง คนที่กำลังแอบชอบอยู่นะ หนึ่งดาบ แอบชอบอยู่หรือว่ารักเขาข้างเดียว อ้าว มี The Hangman ด้วย ระวังอกหักหน่อยนะ รักเขาข้างเดียว แต่ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายมีหรือไม่มีไม่รู้นะ แต่คุณก็แอบชอบเขา แต่ไม่กล้าบอกเขา ชื่นชมเขา แอบชอบเขา ชื่นชมเขา แต่ระวังอกหักนิดนึงนะ อย่ารักมากนะ พอประมาณนะ <laughs> อย่าแอบชอบเขามากนะคะ มันจะมี The Hangman แล้วก็มันเป็นเวรกรรมด้วยนะคะ ไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่นะ ถ้ากำลังแอบชอบเขาอยู่ตอนนี้นะคะ หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวดูไพ่ ดูไพ่ป๊อกต่อนะคะ เดี๋ยวดูไพ่ป๊อกต่อค่ะ ไพ่ป๊อกต่อสำหรับชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภนะคะ เกิดอะไรขึ้น เอาไพ่ป๊อก ช่วยทำนายทายทักด้วย ไพ่ป๊อกช่วยทำนายด้วยค่ะ ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง การงานการเงินของคุณชาวราศีพฤษภ การงานการเงินความรัก คุณจะได้เงินนะเนี่ย ชาวราศีพฤษภคุณจะได้เงินนะ คุณพฤษภ คุณจะได้เงินนะช่วงนี้ จะได้ทรัพย์สินเงินทองเนี่ย จะได้ทรัพย์สินอะไรบางอย่างนะ ไปปลายเดือนนะ เมื่อกี้วันที่24ไปแล้วใช่ไหม วันที่24ไปแล้วโชคลาภของคุณจะมานะ ตอนต้นเดือนคุณก็จะมีปัญหาแบบว่าเครียดอะไรบางอย่างนะ เครียด แต่ถ้าปลายเดือนคุณจะดีขึ้นนะปลายเดือนนะคุณจะดีขึ้นนะ คุณจะได้ราชาโชคแต่รู้สึกผะอืดผะอมอะไรบางอย่าง ไม่ค่อยราบรื่นหรือมีคนอิจฉาตาร้อนของคุณ หรือมีคนอิจฉาตาร้อนคุณนะ แต่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสเนาะ หรือว่า คุณไม่สบายใจอะไรบางอย่างนะ ถ้าปล่อยวางได้ก็ดีนะ ถึงปลายเดือนกลางเดือนไปแล้ว24ไปแล้วคุณจะมีโชคนะถึงสิ้นเดือนนะ คุณจะมีโชคคุณจะได้ทรัพย์สินเงินทอง หรือได้รถได้บ้านได้ข่าวดีอะไรบางอย่างนะคะ ได้รถได้บ้านหรือได้ข่าวดีอะไรบางอย่างนะไปปลายเดือนนะวันที่24เป็นต้นไปนะคุณ ราศีพฤษภ24เป็นต้นไปแล้วคุณจะ ได้อะไรบางอย่างนะ ทรัพย์สินเงินทอง ต่อไปดูอีกรอบนึงนะสรุปนะไพ่ยิบไพ่ป๊อกนะคะ ชาวไพ่ป๊อกข้อสรุปเลยนะ เกิดอะไรขึ้น กับชาวราศีพฤษภนี่ไงคิดไปคิดมาวนเวียน ถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จนะคะ วันที่ คุณมีความเครียดอะไรในใจอยู่นะ แต่คุณก็จะได้ข่าวดีในใจลึกๆของคุณมีความเครียดอะไรบางอย่างไม่สบายใจ หรือจะเป็นด้านสุขภาพด้วยหรือเปล่าเนี่ย คุณจะคิดเดิมๆคิดวนๆเรื่องความรักด้วยไหม คิดเดิมๆคิดวนๆซ้ำๆจะได้เงินแน่นอน นะคะ คุณจะได้เงินค่ะคุณราศีพฤษภมีความสำเร็จได้เงินแน่นอนแก้วแหวนเงินทอง แก้วแหวนเงินทองเพชรพลอยที่เขาบอก คุณจะได้มานะคะ จะได้แก้วแหวนเงินทองเพชรพลอยอย่างราศีเขาบอกนะคะ ปีนี้ก็คือเดือนนี้ก็คือวันที่15วันเดียวที่ไม่ค่อยดีนะ นอกนั้นดีหมดเนี่ยคุณจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับการเงินด้วยคุณจะได้ลาภลอยคุณจะได้แก้วแหวนเงินทองอันนี้สรุปแล้วนะแต่ในใจของคุณมีความเครียดวิตกกังวลคิดเดิมๆคิดกลับไปกลับมาบางอย่างเรื่องยังไม่เกิดนะแต่คุณคิดล่วงหน้าไปก่อนนะ ถ้าคุณนะปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางนะไม่ต้องคิดล่วงหน้านะคะ พอคิดไปแล้วตัวเองก็ไม่สบายใจนะคะ ทำยังไงไม่ให้ตัวเองคิดมาก บอกกับตัวเองเสมออย่าคิดมาก ถ้าคิดวนไปทั่วก็บอกให้ตัวเองหยุด หยุดคิดได้แล้วหยุด <laughs> หยุดเดี๋ยวนี้ แล้วใจมันก็ต้องหยุดหยุดหลายรอบหน่อยหยุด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  เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้เงินแน่นอน ความวิตกกังวลของคุณนี่เนี่ยจะทำให้ตัวเองไม่ค่อยสบายนะมันมีสุขภาพด้วยนะ มันมีสุขภาพอยู่ตรงนี้ คุณ วิตกกังวลเกินไปจะทำให้ตัวเองไม่ค่อยสบายนะคะ เพราะฉะนั้น พยายามทำใจเรื่องยังไม่เกิดคุณไม่ต้องไปคิดมัน นะคะเรื่องยังไม่เกิดไม่ต้องไปคิดมัน ให้มันเกิดก่อนถ้าเกิดแล้วก็พร้อมรับกับมันพร้อมรับกับมันหมายถึงว่า รับทุกด้าน แต่อย่าเอามาแบกภาระอย่าคิดมาก นะคะถ้าคนคิดมากในสุขภาพมันก็จะมาหมดเลยนะ ถ้าคุณคิดมากนะ เดี๋ยวจะสอน ให้เปิดตาที่3เนาะ <laughs> อีกสักระยะจะสอน กฎแห่งจักรวาลนะกฎแห่งสบายสบายสบายใจ ทำใจให้สบายสบายใจลอยๆอยู่ข้างบน แล้วคุณก็จะสบายใจ ทำตัวลอยๆเหมือนลูกโป่ง นั่นน่ะหมายถึงว่าคุณสามารถจะดึงดูดได้ทุกอย่างเลย คุณต้องการสิ่งไหนมันก็จะดึงดูดมาให้คุณหมดนะแต่คุณก็มีความสำเร็จอยู่นะ ยังไงไปปลายเดือนกลางเดือนไปแล้วถึงปลายเดือนยังไงคุณก็ได้ทรัพย์สินเงินทองนะคะ เดือนหน้าค่อยคุยกันใหม่เนาะ นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ